สวัสดีครับทุกคน คุณเคยแอบรักเพื่อนสนิทไหม สปอยหนังในวันนี้ขอนำเสนอ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อกับผลงานของอาคาริ Tsumugi จาก Idea Pocket โดยอาคาริ ฮารุนะ และเรียวสเกะเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างสนิทกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งฮารุนะก็ได้บอกกับอาคาริว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับเรียวสเกะ อาคาริเองก็อธิบายความรู้สึกของตัวเองไม่ถูก ได้แต่พูดว่ายินดีด้วย แต่ทั้งๆที่ในใจกลับเจ็บปวด เพราะกำลังจะเสียเรียวสเกะที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆไป อยู่ๆเรียวสเกะก็ตัดสินใจโทรหาอาคาริเพราะมีเรื่องที่จะปรึกษา พร้อมกับบอกว่าจริงๆแล้วเคยจับได้ว่าฮารุนะเคยนอกใจเขาครั้งหนึ่ง แต่เธอก็สัญญาว่าจะไม่ทำอีก อาคาริที่เห็นเพื่อนเป็นกังวลนั้นจึงขอพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเองก็มีความอดทนต่อเรื่องแบบนั้นเช่นกัน หากเธออดทนได้ฮารุนะเองก็น่าจะอดทนได้ โดยที่เธอขอเวลาพิสูจน์1 เดือน จนวันเวลาผ่านไป พอครบ1 เดือน ปรากฏว่าฮารุนะต้องไปต่างจังหวัด 3 วัน เรียวสเกะจึงชวนอาคาริมากินข้าวที่บ้านตามปกติในสุดสัปดาห์นั้น แต่ทว่าเรียวสเกะกลับถามถึงผลของการพิสูจน์ และถามว่าจริงๆแล้วอาคาริรู้สึกยังไง ซึ่งนั่นทำให้อาคาริตัดสินใจที่จะไม่ปิดบังอะไรอีกต่อไป ทั้งเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงาน และเรื่องที่จริงๆแล้วมันควรเป็นเธอ เพราะเธอรักเรียวสเกะมาตั้งแต่ไหนแต่ไร จากนั้นความรักที่พัฒนามาจากเพื่อนของทั้งสองจึงก่อตัวขึ้น เรียวสเกะก็ได้ขอให้อาคาริอาศัยอยู่ด้วยกันในตลอดระยะเวลาสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งนั่นทำให้เกิดการจำลองการใช้ชีวิตคู่ระหว่างคนทั้งสองขึ้น จนคืนสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกัน อาคาริก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่นั้นมันไม่ถูกต้อง แต่เรียวสเกะเองกลับตัดสินใจบอกรักอาคาริเพื่อทำให้เธอมั่นใจในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อฮารุนะกลับมา ทั้งสองจึงตกลงที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองให้เธอได้รับรู้ รหัสอยู่ท้ายคลิป ถ้าถูกใจก็กดไลค์กับซับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ